สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ <laughs> ป้าสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำไร
ขโมยผัก
ขโมยผัก เก็บโหระพา นี่ ปลูกเองกินเองไอ้นี่ตัดแต่งไปแล้วนะทำสาวไป เดี๋ยวเขาแตกใหม่ เด็ดยอดๆนะป้า ปลูกเองกินเองดีที่สุดเลยนี่ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะ หลายคนรู้สรรพคุณแล้ว มีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างเยอะทีเดียว ทำให้นอนหลับสบาย ต้านมะเร็งได้เป็นอย่างดี ไปหาอ่านในเว็บไซต์ของ อภัยภูเบศรหรือกรมวิชาการเกษตรที่เขาแชร์ข้อมูล ที่เขาทำการทดลองอ่ะ อันนี้ด้วยป๊าป๊านี้ด้วย อันนี้เอามาจิ้มจิ้มปักปักเอาไว้ อันนี้ปักไปแล้ว อันนี้ก็ปักไปแล้ว ตัดยอดปักชำติดง่ายด้วยนะ โหระพาเนี่ย นี่ เด็ดยอดไปเนี่ยยิ่งเด็ดยอดมันจะยิ่งแตกไง โอ้ย โอ้โห มะนาวทิ่มหัว มะนาว มะนาว ดูมะนาวก่อน มะนาวบ้านเรา นี่ นู่น เนี่ย ปลูกมะนาวกินเอง มะนาวในวงบ่อซีเมนต์ที่วางบนพื้นปูนซีเมนต์นะจ๊ะ โอ้โห โอ้โห นี่ เดี๋ยว อุ้ยถ่ายแล้วหลุดหล่น เดี๋ยวเอาไปแกะแล้วก็หวานๆโรยๆไว้เนี่ย ได้เยอะไหม
พอละ
โอเคเลยนะกินกับ
มื้อเช้า
ก๋วยเตี๋ยว ป้าเราลงมาเก็บผักเดี๋ยวเราพาชมสวนนะจ๊ะ ป้าพา มาเก็บจิงจูฉ่ายแล้วก็เลยตามมาถ่ายต่อ เห็นจิงจูฉ่ายไหมจ๊ะ นี่ เรามียาสามัญประจำบ้านเต็มไปหมดเลย จิงจูฉ่ายเขาช่วยลด ความดันได้เป็นอย่างดี เนะ มีทั้งลดความดันลดไขมันลดน้ำตาล บ้านเรานี่มีครบ พืชผักต่างๆที่เป็นยา เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนปลูกพืช กินเอง ปลูกผักกินเอง เท่ากับเราก็มียาสามัญประจำบ้าน ช่วยชะลอการเกิดโรค ช่วยควบคุม ค่าต่างๆในร่างกายได้เป็นอย่างดี เราจะมี สุขภาพที่ ดีขึ้นมาหน่อย คือมันช่วยชะลอการเสื่อม ของร่างกายไง โอ้โห เขียวไปหมด ต้องดูแลอย่างดี เนี่ยป้าป้าเราก็เดินเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนี่เก็บนั่น อันเนี้ย เราต้อง เก็บไปขยายต่อนะเนี่ยพริกเม็ดใหญ่ ไปละ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอเท่าไว้นะจ๊ะ